ชายคนหนึ่งที่ได้กลายเป็นวิญญาณในคืนคืนหนึ่งที่ลานขยะด้านชานเมือง ทำให้เขาสามารถได้รับพลังอันแปลกประหลาดของโลกของวิญญาณ และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเกิดขึ้นไปแล้ว ให้เป็นตามที่เขาต้องการได้ นั่นคือคอนเซปต์ง่ายๆของเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับ เกมที่เป็นแนว puzzle ให้เราไปไขปริศนาของตัวเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนคืนนั้นนะครับ ตัวเราตายไปได้ไง ตัวฉันเป็นใครทำไมถึงมานอนแอนตูดอยู่ตรงนั้นนะ ผู้หญิงคนนั้นคือใครทำไมเธอถึงถูกฆ่า ฉันต้องช่วยเธอไหม ช่วยได้อะไร แล้วก็ไล่ตามปริศนาของตัวเอง จนกระทั่งไปเจอปริศนาใหม่ใหม่ใหม่ แล้วก็จบเกมนะครับ เราจะพยายามพูดโดยไม่สปอยมากที่สุดครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่สู่คุยหลังเล่น Ghost Trick Phantom Detective ครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้คาดหวังมาก แต่ว่าอ่าตอนนั้นเหมือนเขาปล่อยอ่าตัว demo ออกมาให้เราลองเล่น เราก็เลยแบบลองเล่นดูแล้ว เราก็เป็นพวกที่ชอบเกมแบบ puzzle อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแบบว่าเราจะได้เป็นผีเป็นวิญญาณอะเออแล้วก็สามารถที่จะทำการ trick หลอก เราสามารถสิงสิ่งของแล้วก็ทำให้มันขยับได้นะครับ ซึ่งไอการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าเราสามารถเดินไปได้ตัวอ่าอย่าใช้คำว่าเดินนะลอยนะครับ สิงสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่มันจะมีอ่าจุดหรือว่าคอให้เราไปสิงนะเออเพื่อไปแก้ไขปริศนาช่วยคนคนนึง หรือว่าจะทำตามเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างหนึ่งเลยนะ เรื่อง Art Style ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะถูกสร้างบน อาร์ อี Engine นะครับ ซึ่งปกติแล้วคอมของผมจะปฏิเสธ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Resident Evil เจ็ด แปด อ่า พวกเนี้ยคือคอมอะบอกว่าไม่ ไม่รัน รันไม่ไหว แต่ว่าพอมาเล่นอย่างเกมเนี้ยด้วยอ่าระบบเกมที่มันไม่ต้องมีการประมวลผลเรียลไทม์หรือเยอะๆเนาะ เออก็เป็น art style แบบการ์ตูนเหลี่ยมๆอ่ามนมนแหลมๆเนี้ยซึ่งมันก็เป็น art style ที่ค่อนข้างเฉพาะตัว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดพอสมควรนะครับ ในการที่แบบเราจะยึดติดหรือว่านั่งเล่นเกมนี้อยู่ติดกับเกมนี้ต่อไปได้เรื่อยๆผมเลยว่า art ยังไม่แย่เลยนะครับ ด้าน gameplay แล้วก็ลื่นไหลนะครับ puzzle ไม่มีการ soft lock ใดๆเกิดขึ้น ไม่มี deadlock ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตลอดเวลาคือการย้อนเวลากลับไปนะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดคุณทำอะไรพลาด นั่นแปลว่ามึงผิดนะครับ เกมไม่ได้ผิด อ่าเราก็สามารถที่จะกดตัวเลือกในการย้อนเวลากลับไปได้ ไปแก้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำผิดใหม่ ไม่กลับมาเดินซ้ำอะไรอย่างนี้นะฮะ รูปแบบของปริศนาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเพียงแค่การย้ายตัวแล้วก็ไปสิงเนี่ยแต่ว่า บางทีเนี่ยเกมเนี้ยนอกจากอ่าแค่ทำได้แล้วคุณอาจจะต้องกะเรื่องของ timing หรือเรื่องเวลาด้วย ช้าไม่ได้เพราะเกมแอบจับเวลาจริงๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกเป็นหลักวินาทีแบบทรายนาฬิกาทรายหล่นตามจริงเป๊ะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่ อ่าเวลาผ่านไปจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วเกมจะเตือนว่า time is passing เวลาผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าถึงจุดแบบว่าอ่าวิกฤตจริงๆที่ว่าเหตุการณ์ในให้เกิดในความตายหรือว่าสิ่งที่อ่าเราอุตส่าห์ย้อนอดีตกลับมาเนี่ยมันจะกลับไปเกิดซ้ำขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เกมก็จะบอกนะครับว่าแบบเหลืออีกสาม สอง หนึ่ง ศูนย์อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งก็เร้าใจในจุดจุดหนึ่งเพราะก็จะมีบางช่วงบางฉากที่อ่าบังคับให้เราจะต้องเล่นในเฉพาะช่วงอ่านับเวลาสามวิสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่าพอเรา อ่าอยู่ในโลกของวิญญาณเวลาไม่เดินนะครับแต่ว่าของก็ขยับไม่ได้เช่นกันเราต้องกลับมาโลกความเป็นจริงแล้วก็ขยับของนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยนอกจากที่เราจะมีพลังในการสิงเนี่ยในการที่เราไปเจอผู้คนเนี่ยไม่ใช่มีแค่เรานะครับที่ว่ามีพลังพิเศษนี้อยู่คนเดียวยังมีคนอื่นอีกที่มีพลังพิเศษแบบนี้นะครับต้องบอกแต่ว่าใครที่อยากจะรู้ในเรื่องราว story เกมนี้เนี่ยมันมีความหักมุมอยู่ผมก็ขอแนะนำเลยว่าคุณควรจะ ลองซื้อติด Steam เอาไว้ลองเล่นเองหรือว่าจะดูช่องเราก็ได้นะครับเพราะว่าเราเล่นจบแล้วอ่าแล้วก็มานั่งทำคลิปตรงนี้ก็อยากจะแนะนำส่งต่อเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ puzzle อ่าอาจจะอ่ามีเรื่องของการอ่านข้อความระดับหนึ่งแต่ก็ เกมก็จะมีไฮไลท์คำสำคัญอยู่นะครับเพราะนั้นก็ ลองดูคำสำคัญดีๆแล้วก็ทำตามไปเพราะว่า เกมนี้ไม่ได้มี objective ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพลาดเรื่องการอ่านบทสนทนาระหว่างตัวละครหรือว่าการพึมพำกับตัวเองของตัวละครในฉากก็อาจจะเท่ากับว่า เอ่อตัวเองนั้นได้ขาดคำใบ้สำคัญไปเหมือนกันนะ ก็แนะนำนะครับสำหรับเกมนี้บอกตรงๆว่าผมว่าใครที่ชอบเล่นเกมแนว puzzle เกมนี้คงต้องมีติดเครื่องเอาไว้แน่นอนนะครับ art ดีระดับหนึ่งนะฮะเรื่องราวใช้ได้มี มีเหตุมีผลระดับหนึ่งนะครับในการแบบอู้สร้างมี wow element แบบในตอนท้ายที่มีการแบบหักมุม มี แบบเรื่องราวให้เราชวนสงสัยระหว่างทางระหว่างที่แบบว่าเราจะต้องคุยกับตัวละครเพื่อแบบได้รับรู้เรื่องราวของเขาเพิ่มเติมเนี่ย มีอะไรหลายอย่างเลยที่น่าสนใจให้ได้ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเกมตัวหลักแล้ว ถ้าคุณเล่นจบคุณเขาจะได้อ่าปลดล็อก sliding puzzle นะครับ ซึ่งก็คือแบบ ใครเคยเล่นไอ้เกม สิบหก ช่องไหมที่ว่าเป็นขนมมาไอ้ร้านของเล่นน่ะอ่าสิบหก ช่อง สิบห้า เลข แล้วก็เรียงให้เป็นหนึ่งถึงสิบห้า มีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ใหญ่สุดคือห้าคูณห้า ยี่สิบสี่ แผ่น ยี่สิบห้า ช่องนะ ซึ่งอ่าเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับ มันปลดล็อกหลังจากเกมจบไปแล้ว เกมนี้ ดีในเรื่องของการ play ใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้มี replay value ตัวเกม puzzle ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีเรื่อง replay value อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ไม่ได้หวังให้คุณต้องกลับมาเล่นซ้ำ ถูกปะ เพราะฉะนั้นก็ เล่นและดื่มด่ำในครั้งแรกให้เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ไม่มีระดับความยาก มีแค่รู้กับไม่รู้นะ ถ้าไม่รู้ปล่อยเวลาหมด อ่าพลาดไปครั้งหนึ่ง ตัวละครก็จะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าฉันทำอย่างนี้ล่ะ ทำอย่างนี้ได้ไหมนะ เอ้ย แบบนี้ทำไม่ได้นะ เออ แล้วแบบถ้าอากาศจังหวะตรงนี้ล่ะ ทำยังไงดี อะไรเงี้ย เออ มันน่าจะมีตรงนี้นะที่เปลี่ยนได้ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณพลาดไปแล้วหนึ่งครั้ง ตัวละครจะช่วยใบ้นะครับ ส่วนสองครั้งนี่ผมไม่รู้ เพราะว่า เต็มที่ก็รอบเดียวตัวละครก็ใบ้มาจนมากพอที่จะผ่านได้นะครับ ก็ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กูจะพูดแนะนำเรื่อยๆนะครับว่า ใครใครชอบ puzzle เกมนี้ก็ ติดเครื่องไว้ไม่แย่เลยนะฮะ ไม่หนักเครื่องด้วย สบายมากเลยตอนเล่นนะ อาจจะมีหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วโทษจอยตัวเองนะครับ ก็เลยใช้จอยเล่นแล้วมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ จริงๆมันจะแบบดันอนาล็อกแล้วค่อยๆแบบยืด ตัวบังคับออกไปได้เงี้ย แต่ว่า จอยฉันมันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่รับน้ำหนักอ่ะ มันไม่หักสุดมันก็ไม่ไปนะฮะ ตามนั้นนะครับ ก็คุยหลังเล่นความรู้สึกส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมว่า เอ่อ ผมชอบความเข้มข้น ของเรื่องราวในระดับหนึ่งที่แบบเป็นเกม puzzle แล้วแบบ ความแบบเฮ้ยมันอยากจะหักมุมอะไรเงี้ยเออมันมันมีแล้วก็ เกมนี้ไม่ค่อยปล่อยปมทิ้งให้สงสัยหลังจากเล่นจบค่อนข้าง พยายามเคลียร์ตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในในเกมอ่ะคือเขาเขาพยายามเคลียร์ตัวเองที่สุดแล้ว ในการแบบว่าเฉลยพยายามเฉลยทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นเหตุการณ์ในคืนนี้ทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย เกมบอกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยจะต้องมีแบบไปหา รอหาอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ ก็ถ้าหาจริงๆมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าพอเราเล่นแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูก็คือหน้าพอร์ตที่เป็นสมุดโน้ต อ่าบันทึกเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครแต่ละตัวที่เราเจอแบบเป็นอัปเดตว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้อีนี่ตายไปแล้วกี่ครั้งช่วยมันไปแล้วกี่ทีอะไรเงี้ยเออแบบนี่ตายอีกแล้วรอบนี้โดนอย่างนี้รอบก่อนนี้โดนอย่างนี้รอบนี้โดนแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย ก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าจะหาข้อคิดอะไรสักอย่างหนึ่งมันผมว่ามันก็กินใจอยู่เหมือนกันนะครับในเกมนี้คุณลองไปหากันเอาเองแล้วกันนะไม่ว่าจากการเล่นเองหรือว่าการไปนั่งดูในคลิปที่ผมเล่นไว้นะครับ playlist เตรียมไว้แล้วอยู่ตอนท้ายนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็ติดตามโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือ Blue Sky นะครับมีอะไรไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับมี Twitter อีกช่องทางหนึ่งนะไว้ลงโพสต์นะครับส่วน Twitch เอาไว้ไลฟ์นะครับถ้ามีไลฟ์จะแจ้งเตือนผ่านอีกสามช่องทางที่เหลือนะครับ อยาก ฟังเรื่องราว อ่าเล่นอ่าหลังเล่นอย่างนี้นะครับก็ติดตามไปเลยว่าว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยหลังเล่นอีกทีนึงนะครับเพราะว่า ช่วงเครดิตขอดื่มด่ำกับตัวเองแล้วเราจะได้ตัดเครดิตทิ้งได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ เออ บางเกมบางเกมบางเกมยังงงเลยเล่นแล้วทำไมเพลงเครดิตแม่งติดลิขสิทธิ์แล้วแบบต้องตัดเสียงออกเงี้ย เซ็งนะเออเอาเป็นว่าเรายกเอาทั้งหมดออกมาพูดตอนนี้เลยนะครับมันจะได้ครบทีเดียวนะตกผลึกอะไรเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตอนท้ายนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้ว playlist รออยู่นะครับใครอยากจะกลับไปดูนะครับ Ghost Trick Phantom Detective นักสืบผีสิงนะครับจริงๆเป็นนักสืบ เป็นผี แล้วก็มีการสิงนะครับก็เลยเป็นนักสืบผีสิงก็ไปดูกันได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ